ย่อย บอกแล้วไงว่าให้อยู่ห่างๆ โอ้ย เข้าใจแล้วบอกโซอี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย พัง พัง โอ้ย บอกโซอี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่บอกผม อะไรของยายวะ อ้อยหัก แม่ร่วง อุ้ย สวัสดี
いいだろう、おバカなおちびちゃん。
เอาละไอ้ขยะมาเอาจริงกันดีกว่า
本気でやってやろうじゃないか。おいで、可愛い子たち。
โอ้โหโอ้โห
あんたとゾイが何か。
เอ้ย นี่ไฟ ไฟเผา ไฟเผา ไฟเผามาสิ อุ้ย ตัวเริ่มเลย ตัวมาเริ่มเลย ฟันฟัน
これ以上許さないぞ。
ฟัน มาสิมาสิ
わかってるかい？もう許さないからね。
ฟันฟัน มีของไหม มีของมาให้ไหม
いい加減にするんだよ、私め。
มีของมาให้ไหม อุ้ย อุ้ย อุ้ย
あんたはこの穴で死ぬんだ。
อุ้ย อุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วยิงยิง
心底嬉しいだろう。
เอ้ย หาย หาย หายไหม ล่วง ล่วง โอเค ไม่มีของ ไม่มีของ ของฉันน่ะ มันเป็นของฉัน แสงของฉัน ไม่รู้แหละ กูไปละ ไปละ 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 เอ้า แสงของฉันอะไรวะ แต่ปืนไฟกูอยู่ไหน กูหาไม่เจอ อุ้ย สารเคมีตรงนี้ด้วยเหรอ อะไรดีอะ ได้แค่กระสุน กระสุนไหมอ่ะ ค้าอะไรได้ครับก็ค้าครับ <laughs> ค้าอะไรได้ก็ค้าไป โอเค ปืด ใช่เอ๋ ดีจ้า รูปเด็กผู้หญิง นี่ปะเนี่ย
なんだ？
อะไรอะ target เฮ้ย ว่าด้วยเซรุ่มซีรีส์ สิ่งต่อไปนี้ใช้สังเคราะห์เซรุ่มได้ ซีรีส์ D เส้นประสาทสมอง ซีรีส์ D 2 ซีรีส์ D เหมือนกัน แล้วก็เส้นประสาทส่วนปลายบริเวณแขนขา
多分これだ。
นี่แหละ ผสมเหรอ ผสมกับอะไรเด็กทารกเหรอ คือเอาเด็กทารกมาทำเซรุ่มเหรอ โอ้น่าใช่แล้วล่ะ โอ้โห เซรุ่ม โทรมาละ โทรมาละ <laughs> มาโทรจิกเป็นเมียเลย เมียคนที่สองปะเนี่ย ฮัลโหล
どう？血清は見つかった？
ไงเจอเซรุ่มไหม
お前の母親と虫に襲われたんだぞ。
ผมเพิ่งจัดการกับแม่คุณและแมลงพวกนั้นสำเร็จอะ
なんで言ってくれなかった？
น่าจะบอกก่อนนะ
悪かったね。
<laughs> โทษทีนะ
で、血清は？
แล้วเรื่องเซรุ่มล่ะ
いや、まだだ。
ไม่เจออะไรเลยอะแต่ผมรู้แล้วว่าต้องใช้อะไร
でも作る材料なら分かった。D 型被験体とかいうやつ。
หัวและแขนซีรีส์ดี
頭と腕足。
ไม่น่าใช่นะ หัวเหรอ
頭なら持ってたと思う。
ฉันว่าฉันมีอยู่ที่ไหน
本当か？
でも腕の方はわからない。
อ๋อเหรอ แต่เรื่องแขนนี่ไม่รู้อะ
旧館は全部調べた？
คุณค้นทั้งบ้านหรือยังอะ
いや、まだだ。
ยังเลยอะ
2階を調べてみるよ。
ผมต้องตรวจสอบก่อน
それじゃあ探してみて。
โอเค ลองดูนะ
見つけたらトレーラーで会おう。
ถ้าเจอแล้วพบฉันที่อะไรอะ ที่รถบ้านเหรอ มองไม่ทัน น่าจะรถบ้านแล้วครับ ทำไมต้องคุยผ่านมือถือเนี่ย เอ้ยผ่านโทรศัพท์เนี่ย เรารู้ได้ไงว่าโทรศัพท์ ฉัน <laughs> อยู่ตรงไหนของบ้านหรือมันโทรทีเดียวมันดังทางบ้านนะทุกคนผมไม่รู้อ่ะ อันนี้อะไรตุ๊กตาวูดูนะเล่นของซะด้วยเอ้ย อุ้ย11 ตุลา หูวิ่งทั้งวันแถมยังนอนไม่หลับ ตั้งแต่ที่เด็กคนนั้นโผล่มาเหมือนที่โซอี้บอกมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเด็กคนนั้น กับผู้หญิงที่มากับเธอมีอาครับมีอากับเด็กคนนั้นแน่เลยที่มีอาเห็นในวิดีโอครับผมไม่รู้ว่ามีอาเห็นหรือว่าวิดีโอมันถ่ายติดวิญญาณนะ15 ตุลาคมฉันเห็นภาพหลอนหูแว่วหยุดคลื่นไส้ไม่ได้เลยไปหาหมอในเมืองมาแล้วหมอก็ให้เอ็กซเรย์เกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ23 ตุลาเด็กนั่นให้ของขวัญฉัน กิฟต์ฮะกิฟต์ใช่ไหมตอนแรกที่เราเจอป้ายอะ ตุลาคมฉันเก็บของขวัญไว้ที่ห้องลับที่อยู่ด้านหลังชั้น2จะได้ไม่มีใครหาเจอแขนนั่นคือสัญญาณของความไว้ใจของเด็กคนนั้นอ๋อแขนนั่นจะพาเราไปพบความสุขและใครก็ตามที่ทำลายความสุขนั้นฉันจะไม่ปล่อยให้มันมีชีวิตรอด เสียงอะไรวะ เอ๊ะ เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรใจเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร ตะเกียง เจอตะเกียง แต่บอกมีตะเกียง ตาช่างกับประตูน่าเชื่อมต่อกันโอเค ลิ้นชัก ลิ้นชักเหรียญโบราณ โอเค โอ้ดุกดิก ดุกดิกโอเคต้องน่าจะไปทางนี้แหละครับเราต้องไปหาตะเกียง ตะเกียงเหรอตะเกียงที่ป้าถือเหรอที่คุณแม่ถือเหรอคุณแม่มาร์กาเร็ตอ่ะ อ๋อไป เฮ้ยลุกละลุกละ นั่นไงตะเกียงเฮ้ย ยาวมาก ยาวมาก ยาวเฮี้ย มีรูไปนะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่าผมลืมผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า ผมไม่ได้ปืนไฟอ่ะผมจำได้ว่าเรามีปืนไฟแล้วเราจะมีกระสุนไฟไว้ทำไมถ้าเราไม่ได้ปืนไฟอ่ะใช่ปะ แล้วเราต้องกำจัดพวกแมลงเนี้ยได้ด้วยแต่ตอนนี้ผมดันมีปืนระเบิดก่อนเหรอ มันต้องใช้อ่ะทุกคนกระสุนระเบิดมันหายาก เราต้องใช้ปืนไฟ ทางนี้เหรอ ทางนี้แน่เลยอ่ะโอ้โหไม่ได้มาเช็ค อะไรเห็นปีกนะเห็นปีกนะ หักปีกปักษา อุ้ย กล้องสารเคมีไม่มี เวนแต่ได้ละหัวพ่นไฟทำไมผมไม่มาตรงนี้ก่อนวะ เอาแล้วผมเก็บไว้ในกล่องสุดยอด สุดยอดของความ <laughs> โอ้ย พระเจ้าเกลียดฉัน ใช่ไหม พระเจ้าเกลียดฉันมากๆ โอ้ยเฮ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 ้ย ไม่กลัวหรอก กัดนิดกัดหน่อยนะเราฉีดสเตียรอยด์ตั้ง2 เข็มแล้ว ใช่ไหมเหลืองแล้ว โถ่เพิ่งโม้ไปว่าเราแข็งแกร่ง แล้วก็ ด้านจับพ่นไฟโอเค ทิ้งไม่ได้นะถ้าเกิดมันไม่ต้องใช้แล้วมันจะทิ้งได้นะครับผมไอเทมของเกม Resident นะ แล้วก็เก็บนี่ก่อนฮะ กระสุนหายากมากเพราะฉะนั้นเก็บก่อน ปุ๊บ โอเคเรียบร้อยไป ตามคุณป้าไป จะเรียกป้าเรียกแม่เนี่ยเอาสักอย่างสิ เฮ้ยกระสุนไฟกระสุนไฟเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องตีกับป้าแน่นอนนะ ขออนุญาตสักครู่นะ เดี๋ยวเอากระสุน infinity ไปแม่งเลยไม่ไม่ไม่ มันไม่ท้าทาย ใช่ไหมทุกคน มันไม่ท้าทาย เพราะฉะนั้น ใส่150อุ้ยเยอะเยอะบอกเลย เผาตายห่าหมดอะมันคือมืดอย่างวะ เวลาตาปรับโฟกัสนี่มืดมาก โอ้ย โอ้ยวิงวิงวิงสว่างมากเฮ้ยลดไปนิดเดียวเอง เอาละมึง มา ตายแตกแตกแตก แตกแตกแตก อันนี้เยอะอันนี้เยอะอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยมันใช้ได้เหรออีธาน โอ้ เรียบร้อย โอเค มันเกาะโอ้บ้านนี้เกาะทุกตู้เลยเอ้ยเอ้ยโอ้โหได้เพิ่มได้เพิ่ม อิ่มอร่อยอิ่มอร่อย โอเคครับ อุ้ยเยอะมากเยอะมากจากที่เราคราฟอะ แล้วก็เก็บได้เยอะมากเยอะมากสุดยอดสุดยอด เอาเราเตรียมเผาแมลงละแต่เลือดผมเหลืองแล้ว เอามาลงมาได้ไหม โอเคสว่างสว่าง เย้ย ยังอยู่อีกเหรอ อย่านะ
今のは何だ？
อะไรวะนั่น
何かあるな。
ไม่ธรรมดาเลย ใช่ ไม่ธรรมดาเลย ให้ตายสิ <laughs> น่ากลัวชิป ตัวไม่ชอบแมลงแล้วป้าไม่เป็นแมลงด้วย พวกควบคุมแมลงเหรอ อีพวกคุมแมลงอย่างนั้นเหรอ ช่างน่าเกรงขามยิ่งนัก เฮ้ยเหนื่อย ผู้เล่นก็เหนื่อย กี่ทางก็เสียงดูเหนื่อยๆ โอเคทางนี้ อุ้ยสารเคมีแดงสารเคมีแดงก็ ไม่มีดินปืน ประตูเปิด อันนี้เปิดไปที่รถบ้านครับผมโอเคปลดล็อกแล้ว เรามีสารเคมีสีแดง โอเค ไปทางนี้ก่อนดีกว่า ของเยอะมากเลยอะ เราจะอีกด้านอะไรเนี่ย ให้ฉันไปทางไหน ทางนี้เหรอทาง บ้านกว้างมากอะไรอะ รูปถ่ายสมบัติ อ๋อโถส้วมเหรอ อันนี้โถส้วมที่ไหนอะ ฮะ โถส้วมที่ไหน โถส้วมไหนมีหลายโถส้วมด้วยนะ ส้วมในบ้านเหรอ อันนี้มีโถส้วมปะเนี่ย ไม่มีเหรอ เอาหมี เอามีเฉย กระสุนแมกนัม กระสุนแมกนัมอยู่ในโถส้วมฮัลโหล อะไรเนี่ยคุณ บ้าเปล่า กระสุนแมกนัมอยู่ในโถส้วมได้ไง เก็บ ส่วนดินปืนครับหรือว่าเชื้อเพลิงแข็งดิ กระสุนปืนระเบิดไหม หรือกระสุนปืนพก ถ้ากระสุนปืนพกเราก็ใช้ดินปืน แล้วดินปืนอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยนี่ไงสี่อันเลย เรามีอันเดียวครับผม เรียบร้อย สุดยอดมาก เซฟก่อน โอ้ย มาเลย โอเคครับไป ต่อไปเราจะไปเจอกับคุณป้าแน่นอนเพื่อเอาตะเกียงนะฮะ มา มันจะสักแค่ไหนกันเชียว เนาะ ปืนไฟเราพร้อมครับผม เนาะยาเราพร้อมไหมยาเราพร้อม จะ shotgun ไม่พร้อมเลย shotgun กระสุนน้อยมาก <laughs> ตรงนี้มีอะไรไหมโอ้สมุนไพรเยอะมาก สมุนไพรแดกได้ไหม เอ้ยได้ มันเยอะไปครับแล้วผมไม่มีผสมอะ สีฟ้าเชื้อเพลิงแข็ง โอ้ อันนี้ ต้องการพลิกล็อก ให้ตายเถอะ มันจะอะไรขนาดนั้น <laughs> เฮ้ย โอ้ยเสียงน่ากลัวมาก <laughs> ใจเอ๋ ใช่ครับ คุณป้ามาร์กาเร็ตใช่ไหมผมจำชื่อคุณได้นะ อาจารย์เอ <laughs> อาจารย์เอ <laughs> อาจารย์เอ <laughs> โอ้ไม่เจอเลย อันนี้มีรูมีรู มีรูมีรู ขนาดโดนัทยังมีรู แล้วยูมีใจหรือเปล่า โอ้โห เผาก่อนเลยกัน ไปตาย โอเคเรียบร้อย ปลดล็อกเรียบร้อย นี่มันโดนล็อกได้เพราะว่าแมลงมาเกาะเลยแค่นี้นะ แมลงเกาะประตูนี่คือประตูล็อกเลยเหรอครับผมเพิ่งรู้เนี่ย กระสุนช็อตกันมาแล้วมาแล้วสีแดงสีแดงโอเคอะไรต่อ อ๋อโอ้ผมอวยปืนพกมากกว่าไม่เป็นไรเฮ้ยไม่ได้ดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หรือได้วะ ไม่เป็นไรให้มันก่อน โอเค ดูก่อนฮะ มีอะไรไหม มียากระตุ้นประสาท มันล็อกจากอีกด้านตลอดตลอด โอเคไป ว้ายโอ้ยกันได้กันได้เว้ยกันได้เว้ย มาดิมาดิกูช็อตกันอัดแม่งเลยไฟไม่ต้อง โอ้ยมาแล้วมาแล้วสินะ เปิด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 รูรูระวังรูด้วยครับผมตอนนี้ รูเยอะมาก โอเค ปึ๊บเชื้อเพลิง โถส้วมโถส้วมมีของ <laughs> โถส้วมมีของแน่นอน ปืนพก โถส้วมมีไหม อันนี้กล่องตีทิ้งบันไดร่วงโอเครวดเร็วครับรวดเร็ว เฮ้ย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  อะไรอะไร เผาเผาเผา ว้าว ว้ายเกาะเวลาได้ด้วย ก็เข้าใจว่าไต่ได้ก็เข้าใจว่าไต่ได้กันกันกันได้ปืนไฟกันได้ปืนไฟกันได้ปืนไฟ อ๋อเจ็บเจ็บมาก เจ็บมาก ยา อุ้ยอุ้ย อุ้ยกระสุนกระสุน reload reload เดี๋ยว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  อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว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 มีอะไรไหมกระสุนปืนพก กระสุนปืนพก กระสุนไฟ ปืนพกเก็บไม่ได้อะไรวะเนี่ย มากูใช้กระสุนแรงก่อนนะ นี่ดิ โอเค ไม่มีอะไร เอ้ย แรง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  เฮ้ย อุ้ย อุ้ยกูสู้กับอะไรเนี่ย ช็อตกัน มา ฮะ ทำอะไรอะ เสียงอะไรวะ เสียงมันทำอะไรอยู่ไหนวะ โอ้ยแมลงเยอะแยะเลยผมลงก่อนแล้วกันอ๋อ เดี๋ยว สารเคมีสีเหลืองเก็บไปได้ของเต็มอะครับตอนนี้ของเต็ม ไม่ตายสิ อย่าทำแบบนั้นน่ะอีธานโผล่หัวออกมา ผมทำอะไรวะ
悲しむだろうよ。
โอ้อีวี่ส่งอะอีวี่อะไรวะ อีวี่ส่งมาเหรอ อีวี่ไหนอะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายตายเป็นไททันหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย โอ้โหบ้าโอ้ยเป็นอะไรขนาดนั้นวะน่ะตรงนั้นน่ะ ตรงบริเวณเอวอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเผาเลยเผาทำลายเชื้อโรค แมลงเกาะเต็มแล้วป้า ปลดล็อกแล้ว อ๋อเฮ้ยโอ้ยได้ยินเสียงอยู่ไหนวะ อะไร เอ้ยเข้าหน้าไปดิเข้าหน้าไปดิโอ้ยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อน กระสุนแรงกระสุนแรงกระสุน hyper เจ็บไหมเจ็บไหม ทำไมจุดอ่อนป้าอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ย เก็บได้ยังเนี่ยเก็บได้แล้วเก็บ อ๋อ เชียเอ้ย อะไรโอ้ย มันเกาะแขนผมได้ด้วย อยู่ไหน โอ้ยเฮ้ยไฟไม่ได้อะตอนนี้ไฟไม่ได้อะ โอ้โหกูใช้กระสุน อัปเกรด กระสุน enchanted เฮ้ยเปล่าปืนไฟอีกมาเลย มาเลย อยู่ไหน มาอยู่ไหน อุ้ยสารเคมีเยอะมากตรงเนี้ย จุดฟาร์มป้าแกเยอะมากโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เก็บไปได้เก็บไปได้ โอ้ เก็บไปได้ผมจะเก็บยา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  เฮ้ย ผมโอ้ย
どこにも逃げられやしないよ。
โอ้ยมองไม่เห็นเลยป้าอย่าโอ้ตายไปเนี่ยโอ้น่ากลัวมาก
せいぜいあの世で後悔しな。
ความจริงอยู่ที่สุสาน อ้าตาย ความจริงอยู่ที่สุสานอะไรวะ เมื่อกี้ผมกดลาดน้ำแล้วแต่ไม่ทันนึกว่าเอาแขนกันได้อะ ตายเฉยอุ้ยเริ่มนี่เลยเหรอ โอเคมา เอาใหม่เอาใหม่ ผมว่าไปฆ่าป้าก่อนแล้วค่อยฟาร์มของดีกว่า เนาะ เน้นแบบ แล้วค่อยแบบวิ่งฟาร์มเอ้ยแต่ตรงไหนฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปก่อนเลย โอเคไฟ โอเครวดเร็วครับรวดเร็วรวดเร็ว ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ รวดเร็ว รวดเร็ว ปึ๊บปืนพก อันนี้อันนี้ไม่ได้ reloading รวดเร็วทันใจ ตรงนี้ ยากินโอเครวดเร็ว ตายครับตายตายโทษทีครับผมไม่เก่งเอ้ยกันได้เว้ย มาดิมาดิเฮ้ยติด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  มา มา มาเลยมาเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มานี่มา มานี่มา อุ้ยอุ้ย โอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาเลย มาเลย สุบินพก มา มา โอเค เรียบร้อยตรงนี้มีอะไรนะจำไม่ได้ไฟ เสียงอะไรวะ อุ้ยป้าทำอะไรตรงนี้ลงมา ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วได้ได้ป้าเอางี้ใช่ไหม เอ้ยโอ้ยว้าวหนึ่งนัดเชียละ มา ตายซะ ตายซะ ไม่โดนเหรอเนี่ยอ้อย ร้อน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  ลงมาทำไมจุดอ่อนป้าอยู่ตรงนั้นวะน่ะ มันไม่ดีรู้ไหม เผาติดไฟไปได้ไป ติดไฟไปติดไฟไปติดไฟไปเผาเผาเผา โอเค ทางโน้นก็ทางโน้นทางโน้น ป้าแกหนีปล่อยไปอ๋อที่แมลงมาคือป้าหนีไปแบบฟักไข่อะไรเงี้ยเหรอ อยู่ไหน โอ้ยอยู่ไหนวะได้ยินเสียงใกล้ๆนั่นอยู่ข้างล่างอ๋อโอ้ยล่วง เจอละเจอละ เจอแล้วเจอแล้ว เอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยแมลงแมลงโอ้ยโอ้ยโดนต่อย แมลงกัดจอยเฮ้ย ลาดละลาดละลาดลาดลาดอะไรอะ อ้าย
そろそろ諦めたらどうなんだ、坊や。
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 มามา มามามา ตอนนี้ย่า ลงมา ลงมา ดิ้นดิ้นไปดิ้นกองแตกให้สุดยอดเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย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  อันนี้อะไร กระสุนปืนพกสุดยอดใช้กระสุนแรงก่อนแล้วกัน เวนเอ้ย เฮ้ยนี่ไงลัง แต่ป้ามันอยู่ทางนี้ ขึ้นขึ้นโอเค มาเลย ได้ยินเสียง เออ เออ โอ้ยเอ้ยอ้อย ตาย ป้ามาแล้ว อุ้ย ถอยไปนะ อ้อย กันได้เว้ย โอ้ยมันแรง ดุจังเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตันตันตันไม่ได้ผมจะไม่ตาย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระสุนหมดนี่หว่าเพราะว่า เมื่อกี้ปืนพกไม่ได้ โอ้ย ต้องนี่แล้วครับ
今度こそ逃がしゃしない。
โอเคมาขวดใหญ่เลย ตาย โอ้ย ยังไงดี ยังไงดี ยังไงดี
もうどこにも逃げられやしないよ、坊や。
แกไม่มีที่ให้หนีแล้วล่ะไอ้หนู อะไรอ่ะมาขนาดนั้นเลยเหรอ อะไร ไอ้ ตายซะ ตายไหม ตายโอ้โหรีโหลดทุกอย่างซ้ำไม่ได้แต่น่าจะตายแล้ว โอ้ย อีกนิดเดียวก็ตายอยู่แล้วเมื่อกี้
生き返ってくるなよ。
แต่ตายไปสักจะได้ไหม ตะเกียงโอเคครับ เรียบร้อย สารเคมี โอเคยาเลย ยาเลย ยาเสียงหลงแล้วเนี่ย ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับผม สุดยอด จะร้อง เราเสียสารเคมีสีแดงไปแล้วอะ ให้ตายสิ โอเคแต่เราได้สีเหลืองเยอะมากเลย <laughs> มาตรงนี้เราสำรวจได้ยัง ยังนะฮะ โอเค รู้สึกว่า ปลดล็อกแล้ว โอเค อ๋อโผล่ทางนี้ ขออนุญาตกินยานะ นี่ไง ยากระตุ้นประสาทครับผม กินเลย ตรงนู้นเนาะ ตรงนู้น โอเค อุ้ยผมเก็บของเยอะเหมือนกันเนี่ย เหลือตรงนู้นปะ ฝั่งตรงข้ามเหรอ หรือยังไงวะเนี่ย มันอยู่ข้างนอกปะ โอ้ย เหนื่อยมากครับผมกับคุณป้า คุณป้านัก โอ้ย นี่ โอเค ไฟ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็กระสุนไฟ สุดมาให้เยอะมาก อันนี้ โอ้ วางตรงนี้ ไม่ได้เก็บสักทีแล้วตรงเนี้ย สุดยอด โอเค ต้องไปทางไหนต่อเนี่ย น่าจะหมดแล้วครับ ไป อุ๊ย โอเค สลายนะฮะ ป้าตายคืออะไรที่เกี่ยวกับแมลงหรือรังอะสลายเองนะฮะ ดีมาก ดีมาก กระสุนลูกซอง ใช่แล้ว ฉันคือเทวดาที่มาพร้อมกับปืนลูกซอง <laughs> ทูตสวรรค์ที่มากับลูกซองอะไรอย่าง ผมชอบเวอร์อิงมากกว่า <laughs> เวอร์ไทยแปลกๆไม่รู้ ไปชื่นชมมาชื่นชมผลงานดีครับ ไป อยู่ไหน มีโผล่อีกไหม เฮ้ย ไม่มีนะ โอ้โห อะไรอ่ะมันชี้ แมกนัม ไม่ได้ ไม่มีตั้ง9อันนะทุกคน อันนี้กระสุนแมกนัม เก็บเนาะ ใช่เก็บ แล้วก็อันนี้เก็บ ไม่รู้จะแยกอะไร ปืนไฟเอาไว้ก่อน อันนี้เก็บก่อน อันนี้เศษเก็บก่อน โอเคครับผม เอาละของโซอี้ดูเพิ่มกำลังใจหรือไง อีธาน โอเค สักครู่นะ ผมลืมแล้วว่าผมนึกก่อนนะ ในบ้านมันมีจุดหนึ่งใช่ปะ ที่มันมี กระสุนแมกนัมอะครับ นั่นก็แมลงแล้วครับผม แมลงสลายไปแล้ว ไม่อยากให้แมลงอยู่บนโลกเลยเอาจริงๆนะ แต่มันก็ต้องมีฮะเพื่อวัฏจักร เพื่อให้หลายๆสิ่งอยู่ได้ เพราะว่าเอาจริงนะ เพราะถ้าเกิดเราขาดวัฏจักรอะ มันก็อยู่ไม่ได้นะ นี่ไง กระสุน .44 เหรอ .44 แมกนัม โอเค ผมขอพักที่บ้านโซอี้ก่อนนะ ยังไงเนี่ย เก็บ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะ ตอนหน้าครับผม เรามีใต้ตะเกียงแล้วฮะ ที่เหลือก็คือ ไปเข้าบ้านหลังนั้นนะ เพื่อที่จะทำเซรุ่มนะฮะ โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย
Hello, my tears, because of you I am who I am. Hello, sorrow.